สวัสดีครับ วันนี้ทางร้านก็มาแนะนำมิกเซอร์ดิจิตอล นะครับ หากลูกค้าอยากได้มิกดิจิตอลสักตัวไปไว้ใช้งานนะครับ แนะนำเลย Behringer X32 Compact เป็นมิกเซอร์ขนาด 32 Input รองรับได้ถึง 40 Input เลยนะครับ ตัว Input ของมิกก็จะมีทั้งหมด 16 Input นะครับ เป็นแบบ XLR Pre ไมค์เป็น Pre ไมค์ by Midas นะครับ Output ก็จะเป็น 8 Output XLR นะครับ มิกเซอร์ที่รวมเอาหลายอย่างมาไว้ในเครื่องเดียวกัน ไม่ว่าจะเป็น gate Compressor EQ เอฟเฟคร้อง ไฟ phantom นะครับ แล้วก็ยังเชื่อมต่อกับ โน้ตบุ๊กคอมพิวเตอร์ได้ด้วยนะครับ แต่ต้องผ่านสาย LAN นะครับ เชื่อมต่อ โน้ตบุ๊กเพื่อที่จะเอาไปแต่งเสียงแต่ง sound หน้าจอมอนิเตอร์ก็จะใหญ่ขึ้นครับ ปรับแต่งได้สะดวก แต่ที่เครื่องก็มีมอนิเตอร์มา ไว้ให้ด้วยนะครับ เอาไว้ปรับแต่งที่มิกเซอร์หากไม่เชื่อมต่อกับ PC หรือโน้ตบุ๊กนะครับ แล้วก็ยังเชื่อมต่อกับ iPad Tablet Android นะครับ แต่ต้องมี Router ด้วยนะครับ เป็นแบบเชื่อมต่อแบบไร้สายนะครับ รุ่นนี้ก็ มีช่อง USB เอาไว้บันทึกข้อมูลหรือว่าอัปเดตเฟิร์มแวร์ต่างๆนะครับ แล้วก็ยังเป็นมิกเซอร์ audio interface เอาไปไว้ทำเพลงในห้องอัดห้องบันทึกเสียงบันทึกเสียงบันทึก อะไรต่างๆนะครับ เพื่อจะไปทำผลงานด้านดนตรีครับเป็นแบบ multitrack นะครับ 32คูณ32 เลยนะครับ ลูกค้าสนใจก็ สั่งซื้อกันเข้ามาได้เลยนะครับ มีบริการจัดส่งให้ด้วยนะครับมิกเซอร์ดีๆนะครับ แนะนำเลย Behringer X32 Compact นะครับรีวิวแนะนำทดสอบกันแบบคร่าวๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงจะแนะนำสินค้ากันแบบคร่าวๆนะครับ คลิปหน้าก็เจอกันใหม่นะครับผม สวัสดีครับ